ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่บุคคลใดจะมาถึงณจุดนี้ได้เนี่ย บุคคลคนนั้นจะต้องใช้เวลาในการสั่งสมบุญ สร้างบารมีมาในระดับหนึ่งก่อน เมื่อใดก็ตาม ที่กำลังบุญและกำลังบารมีมีความแก่กล้าเพียงพอแล้ว เมื่อนั้นดวงปัญญาที่จะคิดหาหนทางออกจากห้วงแห่งวัฏสงสาร และความคิดที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะบังเกิดขึ้น ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
ครูไม่ใหญ่ชอบ ที่ว่ามันมีเหตุมีผลดี แล้วก็เราก็สามารถตั้งความปรารถนาได้
ครับ
โดยเดินตามรอยของท่านอย่างนี้นะจ๊ะ ทั้งนั้นที่เราก็มีกิเลสหนาปัญญาหยาบอย่างนี้แหละ เมื่อเราได้ศึกษาวิธีการของท่านแล้ว เราก็ทำตาม สักวันหนึ่งนะ
ครับ
ก็คงจะสมหวังอย่างนั้น
ครับ
ถ้าทำอย่างท่านนะจ๊ะ เนี่ยพัฒนากันไปเรื่อยๆแต่นั้นการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากอย่างยิ่ง นอกจากพระพุทธองค์จะทรงนำตัวพระองค์เองให้พ้นจากห้วงแห่งทุกข์แล้ว พระองค์ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ ไปสู่ฟากฝั่งแห่งพระนิพพาน พร้อมๆกันกับพระองค์อีกด้วย
สา
คือไม่ไปตามลำพัง แต่ว่า จะพาหมู่สัตว์ ไปด้วย ด้วยคำสอนสั่งสอนของท่านนี่นะจ๊ะ ท่านฝึกตนของท่านพัฒนาตนท่านโดยวิธีการใดท่านก็สอน หัวใจอย่างเงี้ย หาไม่ใช่ง่ายนี่นะจ๊ะ ซึ่งแต่เดิมนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็เคยเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญ ที่ ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะในหลายชาติพระองค์ก็ทรงเคยดำเนินชีวิตด้วยความประมาทเหมือนดังเช่นคนธรรมดาทั่วไปมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
คือเคยทำดีบ้าง เคยทำชั่วบ้างปะปนคละเคล้ากันไป อีกทั้งพระองค์ก็ยังถูกความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บและตายครอบงำอยู่เรื่อยมาทุกภพทุกชาติ แหมใครนะเอา ความเกิดแก่เจ็บตายมาครอบงำเราได้นี่นะ เราน่าจะไปศึกษาตรงนี้เนาะ ใครหนอนี่เนาะ เกลียดเรายิ่งกว่าชีวีนี่
ใช่
ถึงเอาความแก่เจ็บ
ครับ
ตายมาให้เรานี่เนาะ มาใครกันเนาะ เมื่อละจากโลกแล้วเนี่ย พระองค์ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญอย่างเราๆนี่แหละ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสาม หรืออยู่ในคุกแห่งความทุกข์ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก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  เรียกได้ว่ามากเสียจนไม่ทราบว่า ชาติแรกเริ่มต้นจากตรงไหน
โอ้
และชาติสุดท้ายจะไปสิ้นสุดลงเมื่อใด
ครับ
ต้องมีกำลัง บุญบารมีมาก เราถึงจะ สาวไปหา ต้นเหตุ ว่าปฐมเหตุชาติแรกเราเริ่มต้นมาจากตรงไหน
ครับ
โอ้ จะต้อง นี่เนาะ ต่อรู้ ต่อญาณ ต่อนิโรธ ต่อตรัสรู้นิโรธ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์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 
โอ้
นี่เรื่อยๆสาวไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
โอ้
ถึงจะไปถึงปูน้
โอ
นี่ไง ต้องต่อ ต่อนี่ไม่ได้ต่อแบบเอาเชือกมาต่อกันผูกกัน แต่มีวิธีการต่อที่ ง่ายและไม่ซับซ้อนอย่างนั้น นี่เนาะ ต่อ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  ว้าว โดยใช้ตำแหน่งเดียวกันกับท่าน
อา
อย่างนี้ไง
ครับ
ตำแหน่งเดียวกันเลย นี่ท่านทำไงเราทำงั้นท่านทำไงเราทำงั้น
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
นี่เราต่อกันนะ ต่อกันไป <laughs> นี่อย่าไปขีดดีกว่า
อา
<laughs> กลัวรู้
อย่า
ในบางชาติที่พระองค์ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริง ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างเราๆนี่แหละ แต่นักเรียนอนุบาลฝันฝันวิทยานี่รู้นะเกิดมาไหมจ๊ะ
ครับ ทาง อ่านให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมีครับ
จะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจะแตกต่างจากคนอื่นที่ยังไม่ได้ดู DMC
ครับ
ในตรงนี้เนาะ ในบางชาติที่พระองค์เผลอไปทำกรรมชั่วและทำบาปอกุศลกรรม วิบากกรรมเหล่านั้นก็ยังส่งผลไม่มีเว้นเลย
ครับ
ทำให้พระองค์ต้องพลัดไปเกิดอยู่ในอบายก็มี หรือไปเกิดอยู่ในทุคติภูมิ ที่ในบางครั้งก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือไปรับกรรมเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตไปเป็นอสุรกายวนเวียนอยู่อย่างนี้ซ้ำๆซากๆมาหลายภพหลายชาติ
ครับ
มันน่าศึกษาว่าใครเป็นผู้ผลิต กายเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ
ตัวถังเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นที่ขัง ผู้ที่ มีวิบากกรรม น่าศึกษาเนาะ
ครับ
ว่าตัวถังนี่ อย่างตัวถังสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย เปรตเงี้ยอสุรกาย
ครับ
ใครดีไซน์ แล้วทำไมเก่งจะมัดเลยเนี่ย
เออ
ดีไซน์ นี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ เอากิเลสบังคับให้มนุษย์ สร้างกรรม แล้วก็ เอากรรมที่ได้สำเร็จแล้วนั่นนะจ๊ะ มาเซตโปรแกรมเป็นวิบากกรรมเนี่ย แล้วก็มีไอ้อย่างเงี้ยรองรับ
ครับ
มันน่าศึกษานะ อยากไปเรียนรู้กันไหมล่ะ
ยาก
วิธีเรียนรู้เรื่องนี้ต้องง่ายต้องดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย นี่นะจ๊ะ ถ้าขรุขระ ยาก ชีวิตขรุขระยาก ไม่ได้ ถ้าตรงข้ามกับเรียบง่ายนี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง simple simple นี่เนาะ <laughs> ต้องทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็วิ่งเข้าวัด
ครับ
นี่เนาะ แล้วก็ มา ฝึกหยุดฝึกนิ่งถ้าวิ่งออกจากวัดนั่น
ถูกครับถูกครับ
ขรุขระกูขระ <laughs> ลกชัดกันดาร ธุรกันดาร <laughs> ต่อจะให้อุปมาเปรียบเทียบระยะเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะต้องเวียนว่ายแต่เกิดและต้องประสบกับความทุกข์ต่างๆทั้งความทุกข์จะเกิดจากการพลัดพรากจากของที่รัก โอ้ ใครเอาน้องแมวไป อันนี้ที่ถ่ายฟังนะ นี่นะ น้องแมวน้องลูกเจี๊ยบอะไรอย่างงี้เนี่ย พลัดพรากจากของที่รักเนี่ย หรือความทุกข์ที่เกิดจากการประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ไม่ชอบเลยคนนี้ไม่ชอบเลยพูดอย่างนี้ไม่ชอบเลย <laughs> ทำอย่างนี้ไม่ชอบเลยเนี่ย <laughs> เจอทุกคนอย่างเงี้ยนะ ขนาดอยู่ในบ้านเดียวกันแท้ๆไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเลยเดินออกจากบ้าน ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเลย <laughs> นี่นะ หรือความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บและตาย เนี่ยประสบสิ่งเหล่านี้สามารถกล่าวได้เลยว่าน้ำตาที่รินไหล
โอ้
<laughs> เพราะความทุกข์ในแต่ละชาติแบบนี้นะจ๊ะ หากนำเอามารวมกันแล้ว เมื่อกี้พระอาจารย์ก็ว่าเรื่องน้ำ เราเอามั่ง ยังมีปริมาณที่มากกว่าน้ำในมหาสมุทร ทุกมหาสมุทรมารวมกัน
โอ้
อย่างน้อย4มหาสมุทร
โอ้
นี่จ้ะ ส่วนกองของเถ้ากระดูก ในแต่ละชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์หากนำมารวมกันแล้วยังมีขนาดใหญ่กว่าขุนเขา ใดๆบนโลกเสียอีก
โอ้
นี่ก็เป็นข้ออุปมา ให้เราเห็นว่าชีวิตระหว่างเวียนว่ายแต่เกิดเนี่ยเราประสบทุกข์มามากกว่าคำว่ามาก และภายหลังจากที่พระองค์ หมายถึง สมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญนะจ๊ะ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงการเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เวียนตายเวียนเกิด จนได้สั่งสมประสบการณ์และก็พบกับความทุกข์ทรมานของชีวิตมานับภพนับชาติไปทั่วแล้ว ก็จะมีอยู่พระชาติหนึ่งที่พระองค์ทรงเกิดจิตสำนึกลึกๆว่าเข็ดเหลือเกินเลย และพลันฉุกคิดขึ้นมาเลย เข็ด <laughs> เจ็บนี่อีกนะอาจเจ็บนี่อีกนานก็ได้นะ <laughs> พอเกิดจิตสำนึกลึกๆและกำลังฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้ที่แท้แล้ว วัฏสงสารที่เราเวียนตายเวียนเกิดอยู่นี้ อุปมาก็เหมือนคุกใบใหญ่ ที่เราและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ถูกจับขังให้เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น ฉะนั้นแล้วเราจะต้องหาทางพาตัวเองออกไปจากคุกนี้ให้ได้ นี่แหกคุก บัสเซียน บัสเตียนนะ คุกวัฏฏะ ออกไป เมื่อพระองค์มีความคิดที่จะออกจากคุกแล้วจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ เราก็คงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไป